โอ้โหวันนี้พาเลาะชมสวนสุขภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็ จัดสวนไม้ดัดสวยงามเลยทีเดียว นี่ฮะ สวนรอบๆเนี่ย ถือว่า น่ารักมากๆสวยงามมากๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชม สวนสุขภาพในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็เป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจนะโซนออกกำลังกายที่ ถือว่า สวยงามฮะ น่ามาเดินพักผ่อนนะ เดินชมสวนกันผ่อนคลายฮะ นะ ยามเย็นๆเนี่ยโหบรรยากาศดีมากๆเลยอากาศดีแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยนะ เดี๋ยวน้าเล็กพาเดินชมกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยบริเวณสวนสุขภาพโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ก็เป็นโซนที่ถือว่า บรรยากาศดีมากๆเลยฮะ หลายคนก็ชอบมาเดินพักผ่อนมาออกกำลังกายนะ มาเซลฟี่ถ่ายรูปกันโอ้โหสวยงามฮะเนี่ย ก็มีการ จัดสวนเป็น สวนหินสวนไม้ดัดนะ ดู สวยงามฮะ สวนตรงนี้ก็อยู่นะ ติดถนนสุขุมวิทเลยฮะนะก็อยู่ใกล้กับโซนที่เป็น บ่อน้ำของโรงพยาบาลฮะ เห็นไหมฮะเจอ ดอกเข็มที่ตัดไว้ก็สวยงามฮะนะนี่ ก็เป็นที่หลายๆคนชอบมาวิ่งออกกำลังกายกัน ดูต้นข่อยดัดต้นนี้ ว่า อายุแบบ หลายปีมากๆเลยฮะ สวยงามฮะ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยฮะเนี่ย มุมถ่ายรูปก็ถือว่า โอเคฮะสวยงาม ต้นไทรก็สามารถที่จะ ตัดทรงพุ่มทรง ดอกเห็ดทรงอะไรก็ได้ฮะ เนี่ยแม้กระทั่งต้น อันนี้เป็น น่าจะเป็น ต้นโมกฮะนะ สามชั้นเลยฮะ สวยงาม ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพวก ชาฮกเกี้ยนนะหรือว่าข่อยดัดนั่นแหละ นี่แหละสวยงามมากๆเลย น่าเดินผ่อนคลายฮะดู ต้นข่อยต้นนี้โอ้โหดูมัน ศิลปะธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยเป็นโพรงเป็น เนี่ยก็เป็นโซนที่ให้ออกกำลังกายมีเครื่องเล่นด้วยฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็คงงดกันเพราะว่า อยู่ในช่วงของ โควิดระบาดนะก็ต้องรอกันสักนิดหนึ่ง เนี่ยมีการปิดไม่ให้ มีการออกกำลังกาย โซนนี้ เพื่อป้องกันการคอนแทคกันนะการสัมผัสกัน นี่ฮะ บริเวณรอบๆก็ สวยงามฮะบรรยากาศยามเย็น นี่ มืดๆอย่างนี้นะ เห็นไหม เก็บบรรยากาศมาฝากฮะช่วงพระอาทิตย์กำลังเริ่มจะ ลับขอบฟ้าแล้วเห็นไหม ด้านนอกก็มีภูเขา สองลูกมาประกบกัน สวยงามฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ